ต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
You might be surprised to learn that botulinum toxin
และวันนี้นะคะหนึ่งในโปรเจกต์ที่น่าสนใจก็คือ Instantly Ageless นะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะที่โอ้โหทำให้เกิดความฉงนกับคนทั้งโลกมาแล้วนะคะหนทางใหม่ของการบำรุงผิวรอบดวงตาเนี่ยนะคะของผู้หญิงเนี่ยตื่นตัวแล้วก็เรียกว่าฮือฮามากขนาดนั้นเลยทีเดียวนะคะ
ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมนะคะตัว Instantly Ageless ตัวนี้เป็นสิ่งที่ฮือฮามากในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกของเจเนที่เราเปิดตัวมา แล้วก็ในครั้งที่เปิดตัวที่อเมริกาเนี่ยยอดขายถล่มทลายมากเลย จนทำให้การเปิดตัวในประเทศไทยนี่ล่าช้ามาด้วยจริง ๆ ต้องเปิดตัวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
การที่เราดูแลบริเวณรอบดวงตาไม่ถูกต้องเพราะว่าผิวบริเวณรอบดวงตากับดวงหน้าใบหน้าจะแตกต่างกันนะคะ ดวงตาเนี่ยชั้นคอลลาเจนจะบางกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเอ่อคือริ้วรอยจะเห็นค่อนข้างชัดแต่พอ tap tap ไปเนี่ยค่ะเออมันก็เห็นว่ามันลิฟต์ขึ้นจริงๆนะคะ ค่ะอยากจะแชร์ประสบการณ์กับการใช้ Ageless ตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นมันได้ผลที่รวดเร็วมากนะคะ เป็นเป็นผลที่ instant มาก คือทาแล้วก็ทราบเลยว่า คือรู้สึกเลยว่าเอ่อมันลิฟต์มันลิฟต์ขึ้นอะนะคะ แล้วก็ปลอดภัยในการใช้ เพราะว่าก่อนที่เราจะใช้อะไรอย่างหนึ่งเราก็ศึกษามาอย่างดีนะคะว่าสิ่งที่เราใช้มันปลอดภัยสำหรับเอ่อร่างกายของเราหรือเปล่า แต่อันนี้ก็คือ confirm แน่นอนว่าปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่มันสามารถที่จะใช้จุดอื่นได้ด้วยนอกจากใต้ดวงตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มหรือไม่ก็หน้าผากนะคะ ตัว fine line ทั้งหมดในใบหน้าเนี่ยใช้ได้หมด ก็ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเอออยากจะให้ผิวเนียนหรือว่ารูขุมขนที่มันเล็กลงอะนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องเอ่อนานถึง หนึ่ง เดือนเนี่ยนะคะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยผ่อนคลายทำให้เรารู้สึกว่าเอ่อร่องแก้มหรือว่าเอ่อรูขุมขนอะไรต่างๆเนี่ยมันเล็กลงอย่างเห็นเห็นได้ชัดนะคะ